สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับ วันนี้ผมมีร้านเติมเกมราคาถูกๆมาแนะนำทุกคนนะครับสำหรับใครที่เติมเกมคุกกี้รันนะครับแต่อยากเติมให้ประหยัดมากกว่านี้อีกนะครับ ขอแนะนำร้าน CookieLand Shop นะครับมีแพ็กเกจให้เลือกมากมายหลายแพ็กเกจนะครับใครสนใจแพ็กเกจไหนก็สามารถทักไปสอบถามกันได้เลยนะครับจะทิ้งไว้ใต้ description นะครับอย่าลืมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ผมวันนี้เราอยู่กันในเกม สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม CookieRunOvenbreak กันนะครับ ก็ เพิ่งอัปเดตกันสดๆเลยเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามีอะไรเข้ามาบ้างนะครับผมอ่า นี่เลยนะครับจะเป็นรูปโปรเกมใหม่นะครับที่เป็นคุกกี้แม่จักรวาลกับคุกกี้จอมโจรคุณธรรมเนาะส่วนคุกกี้อันกลางเนี่ยผมไม่รู้นะว่าเป็นคุกกี้อะไรเป็นเนื้อเรื่องหรอ <laughs> ยังงงๆอยู่แต่ตัวละครน่ารักมากเลยนะตรงกลางนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปรุงยาโสมนะครับมอลอันนี้ก็มอลแล้วก็จิ้งจอกหรือเปล่าอันนี้คุกกี้จิ้งจอกเฉยๆหรอเหมือนอันนี้เป็นมอลเลยอะ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นเด้งดึงหรือเอ้าเด้งเฉยโอเคนะครับเราก็อัปเดตมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อกี้ดาวน์โหลด patch นานเกิน <laughs> ห้าร้อยกว่า เอ็ม บี นะครับไม่รู้ว่าทำไมเดี๋ยวนี้คุกกี้รันใช้เนื้อที่เยอะจังเลย นะครับมา เข้าเกมกันเลยดีกว่านะครับ อ้าวไดอารี่ของหนึ่งอันนี้นะครับจะเป็นไดอารี่แบบใหม่นะที่ผมได้บอกไว้นะ อ่าภารกิจนะครับให้เราเคลียร์เนื้อเรื่องนะครับ stage หนึ่ง สามดาวนะครับ and mission ที่ chapter หนึ่งหนีเตาอบแม่มดนะครับก็ถ้าเราเนี่ย ถ้าเราแบบรู้สึกว่า เราแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะถ้าเราไม่อยากทำภารกิจอันนี้สมมติว่าผมแบบไม่อยากทำภารกิจอันนี้ใช่ไหมผมสามารถกด refresh เป็นภารกิจอื่นได้นะครับและการทำภารกิจสมมติว่าเราทำภารกิจเสร็จปุ๊บนะครับเราจะผมที่ผมดูนะน่าจะได้ตรงเนี้ยนะครับก็คือตาปั๊มนะครับนี่เลย ตาปั๊มนะครับก็คือ ครบห้าวันปะไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้รางวัลตาปั๊มแรกประจำสัปดาห์นะครับก็คือถ้าเราได้ครบอันเนี้ย เราจะได้เพิ่มอีกห้าร้อยเพชรตรงนี้ไหมใช่ป่ะอาทิตย์หน้าก็เป็นอันนี้อีกอาทิตย์นึงก็เป็นอันนี้หรอ โอเคอ่ะสมมติว่าผมไม่พอใจผมสามารถกดรี refresh ได้นะครับอันนี้ก็คือ breakout เล่นที่หนีเตาอบแม่มดหนึ่งเกมนะครับเราไปเล่นโหมด breakout หนีเตาอบหนึ่งเกมนะครับเราก็น่าจะเสร็จภารกิจนะฮะอ่ะ แม่มดเบรกหนีเตาอบใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองให้ดูเลยก็ได้นะครับเพราะผมก็อยากรู้เหมือนกันนะครับ อ่าอันนี้ไงหนีเตาอบแม่มดมาพอดีเลยนะครับ อ่ะนี่นะครับ หนึ่งเกมเนาะเราเล่นเราเราแค่กดเล่นเฉยๆก็น่าจะได้นะเพราะว่าภารกิจเนี่ยเขาบอกให้เราเล่นแค่หนึ่งเกมแล้วก็เนี่ยแค่กดเข้าแล้วก็ออกภารกิจก็น่าจะเสร็จนะครับ ซึ่ง มันง่ายกว่าเดิมไหมนะครับอันนี้ไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องมาดูกัน อ่าไดอารี่ให้เรากดคำว่า play นะครับและไดอารี่จะที่อยู่ตรงนี้ปะ เอ้าไม่เห็นได้เลย เราเล่นหนึ่งเกมก็เล่นหนึ่งเกมแล้วนะ ต้องทำคะแนนด้วยเหรออ่า ทำสักสิบล้านก็พอนะครับถือว่าเล่นเหมือนกันไม่ใช่เหรอ อ่าทำ mission สำเร็จแล้ว โอเค เอ้า แล้วยังไงต่ออ่ะ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเรื่องไดอารี่เนี่ยนะครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราเอาไว้ก่อนนะเพราะว่าผมกดเข้าเนี่ยแล้วเด้งออกตลอดเลยนะครับเดี๋ยวต้องรอแบบน่าจะมีปัญหาทางเกมหรือผมนี่แหละนะครับกดไม่ได้เลยนะครับกดคือเด้งออกจากเกมเลยเดี๋ยวเราค่อยว่ากันเรื่องไดอารี่เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้คร่าวๆนะเพราะว่าผมเข้าในโทรศัพท์แล้วนะครับก็คือ ภารกิจเขาเช็คให้เรียบร้อยเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีเรื่องไดอารี่นะครับ อันในส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นกิจกรรมนะครับที่เข้ามานะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมแจกสมบัตินะครับก็คือจะเป็นสมบัติใหม่นะครับนี่เลยที่ผมลืมพูดไปในคลิปที่แล้วด้วยนะครับจะเป็นสมบัติใหม่นะครับก็คือให้เราเนี่ย เอาตัวละครคุกกี้นะครับเมจักรวาลกับสัตว์เลี้ยงเขาเนี่ยไปทำภารกิจต่างๆนะครับแล้วก็จะได้รางวัลเป็นหัวใจนะครับใครๆก็น่าจะเคยไอ้นี่กันเนาะเป็นภารกิจทั่วไปเลยนะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นที่ผมไม่ได้พูดเหมือนกันนะครับก็คือเป่ายิงฉุบนะครับมากดไปเลยนะฮะ เราสามารถเลือกได้ไหมว่าเราจะเอาอะไรนะฮะ สวัสดี โอเคนะฮะ ขอกระดาษผมชอบกระดาษกระดาษ โอ้โหเพ <laughs> โอเคนะครับ อ่ารางวัลผู้แพ้ได้เพชรขึ้นสามสิบนะฮะอ่า เราต้องเป่าสามเกมหรอหรือไง โอ้เสมอ กระดาษอีกผมกระดาษสามอ่ะเอาดิ เฮ้ย ผมแพ้ กระดาษ โอ้โหแพ้ <laughs> กระดาษสี่ครั้ง เหมือนบอทจะรู้นะฮะ โอเคนะครับ เราแพ้นะทุกคน อันนี้คืออะไรอะรางวัลชนะพิเศษนะฮะอ่ะรางวัลถัดไปเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ หมดเป่ายิงฉุบนะครับ อันนี้ก็คือดูโฆษณาสามารถเป่าได้อีกรอบหนึ่งนะ อันนี้ต้องรอ สิบสอง ชั่วโมงถึงจะเป่าได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็น mission นะครับที่ หลายๆคนน่าจะเคยเล่นกันอยู่แล้วนะครับ ก็คือหีบสมบัตินะครับ ในนี้ก็จะมีตัวละครเมจักรวาแจกกับสัตว์เลี้ยงเจ้าตูบจักรวา เจ้าตูบยักษ์กวานะครับ แล้วก็มีเพชรปนปนเปนะครับของสำเพนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสมบัติที่ buff นะครับ ก็คือโคกตำยานะฮะ อ่าโกรงบดยา ผมเรียกโคกตำยานะมา <laughs> แล้วก็จะเป็นอันนี้ก็ยังอยู่นะครับ mission ประจำวันนะครับ หีบทอง อันนี้ก็จะเพิ่มมาใหม่นะครับ เชิญเพื่อนเอาอ่าตัวลิ้นจี่ออกไปแล้วนะครับ อันนี้ก็คือเพื่อนช่วยเพื่อน โอเค ปกติเลย อ่ะ ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ที่อัปเดตเข้ามานะครับ แล้วก็จะเป็นเนื้อเรื่องนะครับ ที่เข้ามาด้วยนะครับ เนื้อเรื่องนะฮะ นี่เลยเนื้อเรื่อง นี่นะครับ เนื้อเรื่องพันปีนะครับ ซึ่งอีเวนต์เนี่ยอยู่ หกสิบ วันเลยอะนานมากเลยนะ สองเดือนมะ เนี่ย หกสิบ วันกว่าจะหมดนะครับ คือแบ่งเป็นแบบสามเวลาทุกคนคิดดูดิ อันนี้คือ chapter แรกเปิดกี่กี่กี่ด่าน ห้า ด่านนะครับ chapter สอง รอบสองเปิด ห้า ด่าน รอบสามเปิด ห้า ด่าน โอ้โห ยี่สิบแปด วัน รอกันแบบไอเนี่ย <laughs> แต่ไม่เป็นไรนะครับ อ่ะ แล้วก็จะเป็นนะครับคุกกี้แมนจักรวาลที่เข้ามานะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปรับของรางวัลตรงนี้แป๊บหนึ่งนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นของรางวัลที่แบบ อ่า ทุกครั้งที่อัปเดตก็จะรีไอ้นี่ด้วยนะครับเขาเรียกว่า คะแนนคุกกี้ challenge นะฮะ อ่า ก็ไปทำคะแนนกันด้วยนะครับ ได้ของเยอะ อ่ะ โอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเท่านี้นะครับ ไว้คร่าวๆนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาเล่นเป็นคุกกี้ challenge แม่จักรวาลให้ดูกันละกันเนาะอาจจะพาไปดูตัวละครเขาคร่าวๆก่อนละกัน ผมยังไม่ได้เปิดเลยนะครับ ชึบเลื่อนลงมา น่าจะอยู่คู่กับพันปี เพราะว่า ไอ ดี ผมก็มีพันปีนี่เลย จะเป็นประมาณนี้นะครับผม โอเคนะครับผมก็คลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่ดูจบนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ